ตอนนี้ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ปรึกษาออกมาแล้ว
ม
ถ้าว่าพ่อแบบว่าย้านแต่คันแท็กซี่นะทางผู้ใหญ่เพิ่นว่า ถ้าว่ามัน รุนแรงกว่านี้ ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยจะให้ทางบ่แอนกับบ่แซนนี่ปรึกษาอ่าทางเจ้าหน้าที่และก็ทางพ่อแน่ ถ้าว่ามัน เอาบ่ไหวหั้นนะ ทางเพิ่นว่าจะเอาบ่สิ่งนี้ไปบำบัดมันเป็นไปได้บ่พ่อว่าซั่น
อันนี้เฮาสิยืนยันเอาไปบำบัดโลดบ่ได้คือทุกอย่างต้องเอาหมอนี่ไปตรวจเหี่ยวก่อน
เออๆ อืม
ว่ามีสารเสพติดบ่
อือๆ
แม่น
จังเว้าเริ่มต้นว่าจากจุดนั้นไปหาจุดนั้น
แม่นๆๆๆ
หนึ่งอันนี้ สองถ้าว่ากวดบ่เห็นสารเสพติด คือทางเสื่องมงายมันก็เป็นเป็นมาอยู่แล้วเนาะคือว่าบ่เชื่ออย่าลบ
เป็นไปได้เนาะ อือๆ เอาพี่น้องเอ๋ยซึ่งเปิดภาพมาก็ยังอยู่ ดินดอนตอนหญ้าของบ่าวสิงเพิ่นอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างบ้านบ่าวสิงเพิ่นกับบ้านพ่อสร้างนี่ก็ห่างกันประมาณ
เคยเห็นกันกันฮู้ว่ามันเป็นแบบนี้เนาะ
สามสิบเมตรนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้
เห็นบ่ก่อนนะมันเป็นแบบนี้เฮาก็บ่แบ่งให้นั่น
อ่า ก็พอดีว่า
แสนหนึ่งเฮายังบ่ขายให้
นี่แหละก็มาหาทางพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
บ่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 ค่อยบ่มักข้อยก็ฮู้ดีว่าว่ามันน่ะบ่ได้เป็นหยังก็จังแบ่งจังปันเออ
เอา สบายดีพ่อ สบายดีเด้อ
อืม
ย้อนความอีตนบ่
อ่า
เออหนึ่งก็อีตนสงสารสองมาพ่อแม่มันป้าถิ่มเนาะ
อืม
และคือทุกอย่างก็มีผู้ช่วยเพิ่นเนาะเป็นเงินเป็นคำปลูกเฮือนปลูกซานให้ เฮาก็ดีใจนำที่ว่าเพิ่นช่วยอะนะเฮาก็สิได้ช่วยปากช่วยเว้าพอได้ว่าบอกสอนให้เพิ่นเป็นคนฮู้ผู้ดีเนาะ
โดย
อืม
โดย
คันว่ามันไปมันมาแต่ก่อนก็ ก็บ่ตีดอกอันนี้เพราะว่าคือความยากจนเนาะแล้วก็
ไปตามห้องตามห้อยเนาะ
โดย
บ่มีบ่อนเพิ่งพาอาศัย และหมอก็บ่เคยเป็นแบบนะ คันฮู้มันเป็นแบบนั้นน่ะสิมาขอแสนบาทน่ะข้อยบ่ขายข้อยบ่อึดดินขายนี่
อืม โดย
แต่เป็นหยังนั่นความสงสารคันว่าเฮาสิแบ่งว่าเออดินเป็นตอนน่ะมันเฮาก็แบ่งบ่ได้อ่าสมมุติเพิ่นสดเพิ่นซอยเฮาก็คิดว่าเออ
ว่าเพิ่นสิเป็นคนดำคนดีเนาะ
ตก อืมว่า สมมุติว่าที่ผ่านมาเนาะมัน
กระเพาะ
หล่อมันไปก็บ่ติแล้วเนาะมันบ่มีบ่อนพักพาอาศัยเนาะมันก็ไปสมมุติว่ามีผู้เบิ่งผู้แยงล่ะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูแหละ
โดย
ยันว่าเพิ่นน่ะสิกลายเป็นคนฮู้ผู้ดีเนาะ
โอ้เจ้าก็ได้แบ่งให้เพิ่นเนาะ
หั่นนะ
แบ่งขายให้เพิ่น
เออ
เพิ่นไปกลางค่ำกลางคืนไปละลับละล้อ แต่กี้ก็คิดว่าเพิ่นบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซา
เออมันก็ไปแล้วสมมุติว่าไปพักอยู่หันไปเถียงเขาสมมุติบ่อนค่อยขายดินให้ ไปนอนของเขาตื่นมาเขามาเขาก็ไล่มันหนีแล้วเขาไปนิสัยในเมืองคอยประเทศบ่ได้
อ๋อ เพราะว่าความอีดูสงสารเนาะ
คือเฮา เออหนึ่งมากอ่ะคือพื้นฐานนะมันก็เคยอยู่เฮาก็เคยเห็นมันเนาะนั่นนะ
โดย
และสิแลกน้ำใจจนเกินไปคอยประเทศบ่ได้
โอ
คือที่ผ่าน้มาที่มันเป็นมันยังเนาะมันเจ็บมันไข้กันแล้วแต่มันเจ็บท้องเจ็บหัวน่ะ
โดย
กันคือผู้จังหนึ่งนี่ดินในหั่นนะมูลค่าดินคอยหาหลายเติบเป็นบนมันอยู่
แห่งหน้าทางเนาะ
อ๋อ
เออแหละ สมมุติเกิดว่าว่าเพิ่นให้ เทวดาอย่าพังของว่าถ้าว่ามันตายใส่ดินนะไผสิรับผิดชอบ
แม่นแหละ
อันนี้ หลังจากว่าพวกยูทูบเบอร์เขามาเห็นเนาะหลังจากว่านั้นแล้วมันเป็นบัดนี้คือมันเจ็บท้อง
อืม อืม
กันคือผู้จังหนึ่งเขาต้องคิดเออมันมีผู้รับผิดชอบที่เอาไปทางใดก็เอาไปได้ มันตายจากกลางคืนไผจะน่าเขามาซอยแต่กลางเว้นกลางคืนไผมาเบิ่งมันเนาะ
โดย
อันนั้นคอยบ่บ่คิด
โดยโดย
ฮอดกฎเกณฑ์มันเป็นฮอดยามมันตายมันก็ตายถ้ามันตายก็จักสิเว้าได้ใดหั่นน่ะ
โอ้ถือว่าดีเดะนี่เนาะเจ้ายัง
เออคอยก็เลยว่าเออได้ๆก็อยู่นี่แหละเฮ็ดได้ๆเชิญสามเพิ่นหาดินดอนให้
ใจประเสริฐอยู่เดะ
กันดินดอนก็ เพิ่นพาไปเบิ่งก็หลายบ่อนหลายที่
โดย
มันก็บ่อยู่มันก็บ่มักมันก็ว่ามาเบิ่งนี่ก่อนแล้วก็ไปเบิ่งบ่อนอื่นเนาะเฮาก็บ่ได้บีบบังคับว่าเออเจ้ามาอยู่ในหั่นนี่บ่แล้วแต่ใจมันมักได้ใช้ก็ซื้อให้มันน่ะ
โดย
มันก็ว่าเบิ่งพุ่นเนาะบ้านหนองสะก็บ่เอามันละมามักนั่นนี่ก็สิเฮ็ดได้ได้แหละก็ได้แบ่งให้
โอ้
อันน่ะแบ่งก็แบ่งขายให้แล้ว
โดย
แม้แต่ลูกเฮาก็ยังบ่ได้ให้ท่านได้ให้
ก็
มันเป็นไผเนาะ
ก็บ่แม่นดอกว่าสิแบ่งให้ซื่อๆเนาะ
แม่นๆๆ ก็ก็แม่นความอ้ายคือว่าแหละสิให้แบ่งดินเป็นตอนให้ล้าๆนี่มันก็
เออน่ะ อืม
ยากแหละบ่ได้นะส่ำไทเรานี่
มันเป็นไปบ่ได้เอิ้นว่านี่นี่โลด
ก็บ่ได้ขั้นว่ามีขนาดนั้นเนาะ
เออเฮาบ่ถึงขั้นที่ที่ซ้ำเพิ่นผู้อยู่พุ่นผู้ที่มาซอยเบิ่งแยงเพิ่นนั่นหมอนี้เนาะคือเฮาว่าอยู่ในซ้ำนี้ในจุดนี้แหละเฮายังซอยบ่ได้ในขั้นนั้นนะ
โดย โดย
แต่มันคือเมื่อวานนี่ก็อยู่บ่เซ็นแล้วมาเป็นหยังจังหวะนั้นเพราะว่าค่อยนี่แหละโทรหาเนี่ยนี่มันเป็นนั่นนั่นนี่เด้อบ่เซ็นเอ้ย
ถ้าเป็นหยังมาบ่ให้ตีกันเนาะ
อืมก็บ่แม่นว่าบ่ตีแล้วมาปรึกษาหารือกันเบิ่งในระหว่างว่ามัน เมื่อแต่เจ้าก็มาสดซอยซำนี้แล้วเนาะ แต่มันเกิดมันเป็นเฮาก็ยังบ่ฮู้ต้นสายปลายเหตุว่ามันเกิดเพราะหยัง
โดย
<coughs> ที่มันห้องมันอันนั้นกลางคืน
ได้หรือบ่อาทิตย์หนึ่งพออ่าแต่เพิ่นเป็นจังซี่นะ
อาการแปลกๆนะ
มันเป็นนั่นแต่ก่อนน่ะเป็นอยู่แต่เหิงๆมันเป็นเทื่อนึง
อืม
และบัดนี้ล่ะมันเป็นที่นะมันเป็นสามมื้อเรียนนี่
อ๋
อือๆๆ
มันเป็นตั้งแต่ต้นแรงนี่มันเป็นซะคือต้นแรงนี่มันห้องโอ้ยโอ้ยแล้วมันก็บ่แม่นห้องธรรมดาตำรวจยังถาม
อ อา
ผิดกันซะบ่ไปผิดกับไผตัวประธานสิงห์นั่นแหละเพิ่นบ่ฮู้เพิ่นเป็นหยังก็ตามว่าเจ็บท้องเจ็บไส้เพิ่นก็ว่าบ่ได้เจ็บ
อ๋อ
ว่ามีคนมา หาเพิ่นอยู่หั่นอยู่นี่เพิ่นก็ชี้เพิ่นก็ก็บ่ปักใจเชื่อดอกตัวว่าถามเบิ่ง
เพราะว่า เพราะว่ายามกลางค่ำกลางคืนมันเงียบเด้มันก้องเลยเนาะ
<coughs> อืม
อืม
แล้วมันนี่ มันเป็นมือตะบิดเป็นหัวค่ำเนาะประมาณเฮากินข้าวแล้วเนี่ยเจ็ดโมงนี่แหละเจ็ดแปดโมง มันเป็นไปประมาณเก้าโมงแล้วมันสิหยุด
โดย
เฮาก็ว่ามัน สินอนแล้วค่อยไปคนนอนดึก
โดย
เที่ยงคืนหรือว่าสิบเอ็ดครึ่งค่อยนอน แล้วมันแหละ มันกะว่ามันชะงัดเนาะทั้งในบ้านมันยังก็รถล่างก็มีชะม้อยแล้วมันดึกสำนั้นน่ะ
แม่นแหละ
มันก็เริ่มแล้วมันจมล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 มแล้วก็เว้าคือเว้าน้ำคน
อืม
เฮาหั่นนะสมมุติเฮาก็อยู่ในจุดนี้แล้วแหละคือว่า ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วแล้วเฮาก็เข้าใจว่าคือมันเว้านี่กลางค่ำกลางคืนเฮานี่จะไปก้าวไกลไปส่องไปหยังมันวีผ้าเสียหัวเฮาหั่นเด้
แม่นแหละ
เฮาบ่ไปใด
หางที่ แม่น
ความปลอดภัย
สิทธิของมันก็คือว่าเพิ่นซื้อให้มันมันก็อยู่ในขอบเขตของเพิ่นแต่เป็นหยังจังเว้าเว้าเพราะหยัง คือผลกระทบเนี่ยคือว่าในแวดล้อมนี่ถือว่าเขาเอิ้นว่าบุกบนเนาะนานเวลารับเวลานอนน่ะนะ
โดย
ว่าง่ายก็รบกวนอันไท
แม่นๆ
เออ
บ้านเนาะ
เออแล้วเฮาแหละว่าสิเฮ็ดได้ใดแบบนี้
เพราะว่า ดินต่อดินเนาะมันก็ใกล้ๆกัน
อืมแล้วมันเออมันเป็นแบบนี้แหละปรึกษาหารือหาทางออกซอยกัน
หรือว่าอันคือว่าได้ยินพ่อว่าอันไปพ้ออันกระดูกนี่ให้อันพ่อแต่เฮิงบ่
เฮิงเติบแล้วเฮิงเติบแล้ว
หรือว่าหากะพ่อนี่
คิดว่าสันนิษฐานว่าเป็นกระดูกหยังหั้นน่ะ
เด้ แต่สร้างเรือนพู้นบ่ หรือว่าหลัง
อืมสร้างเริ่มสร้าง
อ๋อ
แต่ข้อยบ่เว้าเพราะหยังเฮาคิดว่าเออในตอนนั้นมันไปมันมาเนาะ
อือๆ
โดย
เฮาก็ยังบ่ฮู้ต้นสายปลายเหตุคือว่าอันนั้นน่ะมันที่มามันบ่แม่นอยู่แล้วว่าว่าของไทอื่นสิเอามาเฮาก็ว่าของมันเป็นหยังจะว่าของมันคือมันอยู่ในดินข่อยเจ้าก็สิเห็นเนาะทุ่งอีหยังมันเอามาน่ะทุ่งเขาสักเอากระดูกเขาทาดทุ่งเขาแคนในผีเนาะที่มันเอามาแคนอยู่หั่นแม่น
อันอยู่อยู่ในหั้นน่ะเนาะ อันทุงอัน
อ๋อ
แล้วก็เป็นบ่ลองปองแปงมันห้อยหั่นนะ
อัน แม่น
โดย
หั่นน่ะแล้วเฮาคิดว่าเออมันบ่แม่นไผแล้วเอาอันนี้มาน่ะบ่สรุปยากแหละแม่นมัน
อันทุ่งขาวๆอันในหน้าบ้านน่ะเนาะ
เอ อทุ่งเขาเฮ็ดแจกแล้วเขาไป
อา แม่นแม่นเขาปักสี่สี่สี่ข้างหั้นเด้
ปักอยู่ในวัดในว่านั่น
อือ
ตอนแจกเพนเวียนเขาหั่นน่ะ
อือๆๆ
โดย
แล้วค่อยคิดว่าเออมันมาได้ไดมันคือเป็นนี่นี่แล้วค่อยเริ่มมาสังเกตว่ามันสิเป็นมันหรือไผข้อยก็เบิ่งซ้อมเบิ่งก่อนบ่ฟ้าวเฮ็ดว่าเครื่องนุ่งเป็นเครื่องเก่าของมันที่มันเอาปกหมอนบ่มันยังเต็มเบิดอยู่นั่นแล้วก็ผ้าห่มเก่าที่เฒ่าอันปลาดองโพอ้อยเอาให้มัน
อือๆๆ
อันน่ะตุ้มมันห่มแล้วแต่ก่อนทางยูทูบเบอร์บ่ทันเห็นเนาะ
โดย
ก็อยู่ไปตามภาษามันนั่นแหละ
เพราะว่าความสงสารเนาะพ่อเนาะ
อยู่แบบอนาถาหั้นแหละเนาะ
แม่นแต่ต่อมาคนเลยสังเกตมันค่ำมาแล้วมันสิไปไสตอนนั้นมันลงมาพี่แล้วแต่บ่ทันผู้เฮือน
อือๆ
ตะเวนตกดินแล้วเฮาก็ลงแต่มีเวียกเฮาก็ไปเนาะขี่รถออกไปทางบ้านซื้อมีหลงกินปลาแดกแป้งนัวนี่แหละออกไปแล้วมันเกิดกับประสบมันมันอยู่แต่มันนั่งเรียกว่ามันฮ้อนเฮาก็เข้าใจว่ามันมุงผ้ายางแอมผ้ายางมันเอาเนาะยันว่าเพิ่นอยากไปนั่งบนเขาเทปอกเทปูนกะต้นค่ำในนั่นก็เจ้าของก็อยู่ในเมืองเขาก็สิบ่ออกมาก็ยามันแล้ว
โดย โดย
ลายมือต่อลายเว้นกับบาดพ่อบาดบ่ก็จุดที่เฮาบ่พ่อก็สิมันสิไปก็บ่ฮู้มันได้ยินเสียงรถมาจะลี่เฮาบ่หั่นนะ
โอ้
อยู่ในหั่น
โดย
แล้วค่อยมาคิดมามันไปหยังคู่แรงคือไปแต่ในหันหรือว่ามันเอาอันใดอันหนึ่งไปไว้แนวสำลักสำคัญของมันบ่หรือแบบใดแล้วอยากฮู้ว่ามันมันไปเพราะหยังแบบทางยูทูบเบอร์เพิ่นก็บ่ทันได้ว่าให้หยังเพราะเป็นอันนั้นเนาะเพราะว่าเฮือนก็บ่ทันได้แล้วทันได้เฮ็ดนั่นนะก็คิดไปหลายอย่างละอันก็เออบ่เผาสันนิษฐานของ
มันต้องไปอยู่ในสวนหั้นบ่
แม่น
อืม
แล้วก็เลยว่ามื้อใหม่มากลางเว้นนี่แหละค่อยไป
อือๆ
มันปกมันจิกมันปกหยังจับออกมีผ้าอันนึงเสียมอันนึงมันสอดแล้วมันปกนี่แหละ <coughs> กระตุกน้ำกอกยากินน่ะบ่เว้าและกองลีล่อนสิแม่นมันไปคู่มือมันจึงมีคนกอกยาหลายแท้
อือๆ
โอ้
นะ แม่น ค้นไปค้นไปกับย้อนว่าอยากฮู้เพราะว่าเฮาก็สิได้ บอกทางอันน่ะผู้มาซอยนี้ว่าเออมันมีหันมีนี่บ่หรืออันใดอันหนึ่งเนาะแล้วก็เบิ่งไปก่อนเออ
เออ พฤติกรรมเราเป็นแนวใดเนาะ
โอ้ยซำนี้มันก็แนวมันอยู่ดอกคิดว่า ยามบ่มีอยู่มีกินมันก็ดิ้นรนนี่แหละเพื่อความอยู่รอดจกกินได้ก็ก็แล้วแต่มันแล้วมันบ่มีเนาะที่เพิ่งพาอาศัยก็บ่มี
โดย
อ้ายเอ้น้องก็พ่อแม่ปาทิ่มแล้วมันจังเป็นแบบนี้นั่นน่ะ
ก็ย้อนความไปดูสงสารนั่นแหล้วย้อนว่ามาสืบที่แรกๆว่าเออแม่แม่น่ะอยู่ไทยเนาะพ่อเพิ่นมีครอบครัวใหม่แล้วทีนี้แบบบ่บ่เอาเพิ่น
แม่น อืม
แล้วมันก็ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็สงสาร
อืม
ก็เลยช่วยเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เลยเฮาแล้วว่าเออได้ๆก็ยากละบาดนี้มันเห็นแนวนั้นละเบิ่ง
เออ
มันขึ้นมาน่ะมันมาเผานี่แล้วไม่มีส่วนใดผ้าก็เห็นเสียมก็เห็นเสียมก็กับป้าหั่น เบิ่ง กูสิเอาหนีก่อนอันนี้มันบ่แม่นของอันนั้นแล้ว
แม่ทางพ่อบ่เอาไปถิ่มนะหรือว่า
ค่อยเลย เออค่อยละไขเบิ่ง
อืม
ไขเพราะว่า มันเป็นอุเนาะอุแบบกุใส่ดูกนะมันบ่ใหญ่นี่สิประมาณนี้แหละคำก้นโถนี่
อืมๆๆ อืม
อืม
แล้วกระดูกมันก็จะครึ่งแล้วออกทนน้อยๆเนาะซ้ำนี่กระดูกคนมันก็บ่เอาทุกชิ้นแล้วเขาเก็บมา
เพราะว่าเพิ่นก็อาจจะเศษน้อยๆแหละเนาะ
อืมแล้วก็เอาผ้าขาวมาปกแล้วเขาก็เอา ผ้าน่ะมามัดผ้าขาว แต่เฮาละว่าสงสัยว่าสันนิษฐานว่าต้องเป็นกระดูกคิดว่าเพื่อความแน่ใจและใครเบิ่ง
จะคือ จะคือไข่ จะคือทำพิธีหยัง
เออแล้วเราคิดว่ายันวันหนึ่งมานี่เฮาก็บ่ฮู้ประวัติของมันในเบื้องต้นเรื่องแต่ว่าบ่ได้แล้วเขาห่ำเขาเฮียนเนาะ
มันสิมีเนาะ
โดย
เออปลุกผีปลุกสางบ่หรือไปใดหั่นน่ะแล้วก็เบิ่งละไขเบิ่งแล้วมันเป็นกระดูกคนน่ะนะ
อืม
เลยปะ มันกระดูกมันเอามานี่มันเป็นบ่หนึ่งมาบัดพวกหัวพวกสวนบ่อนเฮาขายดินดอนให้เขาเขามาจอบมันยังลงแต่เขา สิมาถามไทยเฮานี่แหล้วแม่นไผมาอยู่จังมีดูกมีเดียวเอามาในนี่หั่นนะ
แม่นแหละ
เอาเลยเร็วปะตอนเขาบ่เห็นนี่ได้ได้กระยาเลยสิเอาโยนทิ่ม แล้วค่อยไขมึงว่ากระดูกเลยนอกมันมีปอกปูนเก่าที่ไผใหม่ปอกปูนปูนทองปอก
อืมๆๆ
ปอกผู้เฒ่าคนแบบ
โอ้
แขวเบิดแล้วเอาตำเอาอะไรอมมันนะ
อืม
อืม
ก็บ่ได้ใหญ่นะว่าขอโทษนั่นจะประมาณโปรตีนนี่แหละปอกทอง
อืม
ก็อยู่น้ำกันกับกระดูก
ทองแท้นี่บ่
เออทองเหลืองทองเฮานี่นะทอง
ทองแท้นี่เนาะ อืม
พอก็ฮุบโยนทิ่มเบิดนั่นแหละเอาออกไปทิ่มเอาชูอย่าอยู่เด้อเนี่ยดินเขาได้ดินดอนตอนหญ้านี่
อืม
มันบ่แม่นดินไทเจ้าแต่เจ้ายับย้ายใช้ช่วยออก
ดินมีผู้เจ้าแล้วเนาะ
ให้ไปคนทางบ่ให้มาวนมาไหว้นี่นี่ครับผู้ใดเอามาก็
อืมๆ
ก็แล้วแต่เขาแล้วเขาป่าเขาทิ่มเขาบ่ได้บรบัดรักษาแหละไปเกิดไปขานซะคอยว่ะ
โอ้ห้องบอกมาในนั้น
อืมๆๆ
เออคอยก็โยนเว้าจับอู้อันนั้นแหละคอย
เนาะ
เพิ่นก็โยนถิ่มแหล้วเนาะ
ก็โยน โยนทิ่ม
เออ
โดย
เพื่อว่าหนึ่งมากอะคือ คือบ่อยากให้มันนะไปเกี่ยวของไปวนวายนะเขาคิดว่า
กับสิ่งๆนั้นเนาะ
เออนั่นน่ะก็เลยทิ้ม
อืม
นั่นน่ะแล้วบัดนี้คือหมอเป็นคือแบบนี้ คือเบื้องต้นเฮาก็บ่ได้ว่าดอกว่าเออเฮานี่เป็นเป็นคนผู้ฮู้เบิดมันบ่แม่น
โดย
เนาะคือทุกอย่างอ่ะในยุคเขาคู่มือในวัยนี้นะบ้านใดก็มีเนาะพวกเสพติด
แม่น โดย
และคือเฮาล้มกับบ่แสนคือกันที่มาโอ้ล้มกันแล้วเมื่อวานแล้วว่าได้ๆก็ยาเฮาว่าแนวนี้คันว่ามันเป็นแบบนี้แหละหาทางออกสิเอาแบบใดดีแหละคอยแลขึ้นแผนเบิ่งคือว่าหมอนี่นะมันเป็นแนวนี้แหละคอยละว่ามีแต่เอาหนึ่งแล้วมันเอาไปตรวจเหี่ยวก่อน
อืมๆ
ว่ามีสารเสพติดบ่อยู่นี่ก็น้ำมัน
อืมๆ
ออกมาคันมีสารเสพติดออกมาแล้วแหละเฮาสิเฮ็ดได้ใดสิเอาไปบำบัดบ่หรือสิเฮ็ดแบบใดคันว่าอันนั้นก็อิงตามไทเจ้าเพราะว่าเวียกตัวนี้หั่นคือมีผู้มอบหมายให้ทางไทเจ้าเป็นผู้เบิ่งแยงเนาะดูแลเขาและเฮาก็มีแต่ว่าซอยแนวคิด
แม่นๆ ว่า
เพื่อหาทางออกให้
ปรึกษากันเนาะว่าจะเอาจั่งใดเนาะก็
แม่น
หาทางออกที่ดี
ก็คือตอนนี้ก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ปรึกษาออกมาแล้วถ้าว่าพ่อแบบว่าย้านจั่งซั้นจั่งซี้นะทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าถ้าว่ามันรุนแรงกว่านี้ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เลยจะให้ทางบ่าวแอนกับบ่าวแซนนี่ปรึกษาทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางพ่อแหน่
อืม อืม
ถ้าว่ามันเอาบ่ไหวหั้นนะทางเพิ่นว่าจะเอาบ่าวสิงห์นี่ไปบำบัดมันเป็นไปได้บ่พ่อว่าซั้น
อันนี้เฮาสิยืนยันเอาไปบำบัดโลดบ่ได้คือทุกอย่างต้องเอาหมอนี่ไปตรวจเหี่ยวก่อน
เออๆ อืม
ว่ามีสารเสพติดบ่
อือๆ
แม่น
จังเว้าเริ่มต้นว่าจากจุดนั้นไปหาจุดนั้น
แม่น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 
หนึ่งอันนี้ สองถ้าว่ากวดบ่เห็นสารเสพติดคือทางเสื่องมงายมันก็เป็นเป็นมาอยู่แล้วเนาะคือว่าบ่เชื่ออย่าลบหลู่เขาว่า
เป็นไปได้เนาะ อาๆ แม่นๆ
โดย
คือทุกอย่างมันมันคือมันนี่เฮาก็เบิ่งก็อยู่เจ้าก็สังเกตได้เนาะที่มันมาเนี่ยเฮาถามคำตอบคำหนึ่งมาสองมามันนั่งอยู่ซื่อๆมันก็ว่าในปากมัน
จะคล้ายๆจมนี่เนาะ
เอออย่าคล้ายๆว่าก็มันมีมนต์บ่บ่มีมนต์มันเฮียนหยังเฮาก็บ่ฮู้ได้เนาะมัน
<chuckles> บางทีก็อาจจะเป็นปากกระตุกไปก็เป็นไปได้เนาะ
เออก็ก็บ่ฮู้อันนี้
อืม
และเคยก็เลยว่าถ้าว่าตรวจเหี่ยวบ่มีสารเสพติดและถือว่าเบิ่งในจุดนี้อีก
อืม
จุดตัวที่ว่าทางงมงายนี่แหละสมมุติว่าที่สร้างข้างลายตัวใดที่ว่ามันเอามาเฮ็ดมาเว้าบ่ได้แล้วเนาะมันมาต้องมาเทียมมันก็มี
แม่นๆๆ
คันถ้าบ่มีสารเสพติดใด
โดย
แม่นๆ
คันถ้าว่ามีสารเสพติดก็ถือว่ามีแต่ไปทางเดียวนี่ก่อน
แม่น อา
ไปบำบัดซะก่อนคันว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นสิว่าใดๆก็แล้วแต่เพิ่นนั่น
แม่นทางทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ ก็แจ้งมาแล้ว แจ้งมาแล้ว ถ้าว่าทางพ่อแบบว่าครอบครัวทางพ่ออยู่ที่ละย้านหั้นนะย้านก่อความวุ่นวายหนักกว่านี้เพิ่นก็เลยว่าปรึกษาเพิ่นว่าจะให้ทางเจ้าหน้าที่น่ะอ่านำตัวเพิ่นไปก็คือการนำตัวนี่เราก็ต้องแจ้งนายบ้านก่อนบ่หรือว่าจั่งใดนี่ถ้าสมมุติหั้นนะ
อืม มันก็เวลาเขาเอิ้นว่าความผิดซึ่งหน้าบ่จำเป็นแจ้งคือทุกอย่างคันโวยวายจนเกินไปจะเอาบ่อยู่เนาะอยากบ่อยากเฮาก็ประสานเจ้าหน้าที่โลดว่าเด้อๆแนวนี้น่ะมันเป็นแนวนี้
อืม
เอามาเมียนนี่ก่อนถือว่าผูกหันซะก่อนตื่นมาเช้าจังเว้ากัน
เออเอา เอาเข้าไปเฮือนสมมุติว่าเอาเข้าเฮือนกองร้อนก่อนเนาะ
บ่เอาเจ้าหน้าที่มาแล้วก็ถือว่าใส่กระลับมือแล้วก็ผูกแม่นอยู่หันตื่นมาเช้าจังแจ้งทางบ้านน่ะเข้ามาเบิ่งนำกันคือมันเป็นในนี่แหละเฮาก็โทรไปหาทางพวกยูทูบเบอร์นี่แหละออกมาแล้วปรึกษาหารือแม่น
เออ เออๆๆ อืมๆ แก้ไขกันเนาะ อืม
ถือว่ากลางคืนถือว่าเขาเอิ้นเวลาวิกาลแล้วเฮาต้องเอาแบบนั้นก่อนตัดไฟก่อนต้นลม
อืมๆๆแม่นแหละ
นั่นนะแต่ถือว่าผูกในบ่อนเจ้าหน้าที่ให้แล้ว มันก็บ่พอตายดอกคนมันบ่ผูกให้มันตายเนาะ
แม่นๆ ผูกกระลับมือซื่อๆเนาะ
อืมเพราะว่าหนึ่งมากระรับมือบ่หรือสิใส่โซ่ใส่หยังแม่นก่อนนั่นแหละเนาะเพื่อว่า
ใส่แข้งใส่แขนก็แล้วแต่เนาะ
เออตื่นตามาเช้าแล้วจังหาทางออกปรึกษาหารือสิเอาแบบใด
เออ อืมๆๆ
ช่องทางตัวใดที่มันถูกต้องแล้วก็เอาตัวนั้นนั่นแหละว่าซั่นซะ
อืม
นะ
เอาสมมุติเนาะพี่น้องถ้าว่ามันหนัก
อืม
ทางแม่เพิ่นก็วางแผนไว้แล้วว่าสิเอาคือการเอาไปดัดสร้างนี่ทางแม่เพิ่นก็ว่ารับผิดชอบมันเป็นเคสที่แม่เพิ่นรับผิดชอบอะนะ
อืม
เพิ่นก็แบบว่าบ่ได้ถิ้มดอกถ้าว่าก็คือเหตุผลที่เพิ่นเฮ็ดไปซั้นเพิ่นก็ญ้อนว่าอยากให้บ่าวสิงห์นี่อ่าเลิกคันแม่นถ้าว่าเพิ่นติดยาอีหลีก็ได้เออเพิ่นว่าสิเอาไปฝากหกเดือนบ่หรือปีหนึ่งก็ก็แล้วแต่หั้นนะ
อืม แล้วแล้วการอยู่ในการดูแลเบิ่งแยงของเพิ่นคือว่าเงินค้ำเพิ่นนั่นแหละความหมายนะนะ
เอออันนี้ แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น แต่ก็อยากว่าจั่งซี้ถ้าว่าเราไปฝากไว้ทางพ่อเพิ่นสิบ่ว่าเราบ่หั้นนะ
ว่าแบบใด
ว่าเอาลูกเราไปฝากนั่นจั่งซี้หั้นนะ
บ่เกี่ยว
มันตัดแล้วบ่ตอนนั้นเนาะตัดแล้วเนาะ
คันว่าบ่ตัดนี่จูเจ้านี่เมื่อถ่ายทำลงไปซำนี้จนว่าปลุกเฮือนปลุกซานมันยังให้เรียบร้อยนี่พ่อแม่เขาบ่เคยมาเยี่ยมมาคอยคือถือว่าเขาทิ้ง
อย่างน้อยก็มายินดีนำก็โอ้ลูกชายกูได้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะอือ
เออ เอออันน่ะแล้วเฮาสิไปเว้าง่ายๆว่าเอ้าเฮาสมเทียบมัน
อืม
เฮาเอาไปบำบัดน่ะมันดีแล้วเว้าพื้นให้มันไปฆ่าซะคน
แม่นแหละ
เราก็ว่าบ่แม่นลูกเราข่อยขาดแล้ว
แม่นแม่นแม่น
บัดนี้ยามมันได้ดีเนี่ยบัดนี้เขาก็บ่ได้มาว่าพ่อที่มานั่นให้กำลังใจหรือว่าเห็นดีเห็นพ้อมมาอันนั้นกับมันก็มิดสมอยก็ถือว่าเขาทิ้ง
แม่นแม่น
มีแต่ว่าคัน
แล้วก็ กับเฮาเอาไปบำบัดน่ะมันบ่แม่นสิหยังเอาไปดัดสร้างเนาะ
คันสิบำบัดดีก็ต้องได้พัวพันเขานำ
แม่นแม่นบ่แม่นว่าเราสิเอาไปฆ่าเนาะพี่น้อง
นั่นน่ะ เออแล้วมัน
เอาไปดัดสติให้กลับมาเป็นคนดีถ้าว่าคนที่อันติดยงติดยาหั้นน่ะพี่น้องเนาะเออ
เอ อเขา อืมแล้วเฮาสิคิดว่าย้านเขาอันนั้นน่ะบ่ย้านก็ได้ภาคส่วนนี้คันถ้าเขาเว้าโยนมาข้อยก็ได้ข้อยสิสิไปเว้าให้
อืม บ่ ก็ก็แบบว่าปรึกษาไว้นะถามไว้นะย้านมันอ่าเจ้าหน้าเพิ่นสิว่าเฮ็ดกายหน้ากายตาไผลูกข้อยได้เพิ่นว่าเออ
เออ มันบ่แม่นกายกับมันสิทธิของเขาน่ะเอาไปดูแลเบิ่งแยงได้อันนี้มันบ่แม่นจะเอาไปฆ่าไปข่มเหงได้มันดีแล้วมีคนช่วยนั่น
<chuckles> เออ แม่นแม่น อืม ก็อันนี้ก็คือการวางแผนไว้แหละถ้าว่า
อืม
เอาบ่ลนทนบ่ไหวเนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยว่าอ่าให้ทางบ่าวแอนนำมาแจ้งแหน่มื้อนี้เนาะเพิ่นก็ว่าจั่งซี้แล้วก็ปรึกษากับบ่าวแสนว่าถ้าว่าเอาบ่ไหวอีหลีเพิ่นก็จะให้เจ้าหน้าที่น่ะ
อืมอืม
มาเอาอยู่พี่แหล้วเนาะก็คือว่าส่วนบุคคลธรรมดาคือเฮานี่จะมาจับเพิ่นเฮาก็อยู่
เออมันมัน
บ่เอาได้ว่าซั่นเนาะ
มันบ่แม่นสิทธิของเฮามันบ่แม่นเวียก
มันผิดมัน
<laughs> แม่นแม่นมีแต่ว่าอ่ามอบให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
เฮา อันนะ อืมคันว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าเออ
อ่า เจ้าหน้าที่ผู้ปกปักรักษาความสงบนั่นแหละอ่าให้เอาไว้ซั่นถ้าว่าเอาบ่ไหวอีหลี
อืม ข้อยก็เคยเว้าอยู่กับบ่แซนสมมุติว่ามันเป็นนั่นเป็นนี่นี่ก็เป็นหยังเพราะว่าเฮาก็ต้องแจ้งถึงผู้ที่เบิ่งแยงเพิ่นนั่นแหล้ว
แม่นแม่นแม่น
อันนะและแนวคิดของเพิ่นสิออกมาแบบใดอันนี้คือแบบแผนที่เฮาเฮาเสนอขึ้นไปซื่อๆ
โดย
แต่เรื่องแง่คิดของเพิ่นไปทางอื่นเขาก็เว้าตามเพิ่นนั่นแหละเงินเพิ่น
แม่นแม่นเพิ่นเพิ่นแจ้งมาแล้วแหละถ้าว่าทางพ่อว่าเอ้า
แม่นนะวะ นะ
จังใดกับคนผู้นี้อยู่ไปแล้ว มันบ่ไหวหนึ่งมา มันอยู่ใกล้กันเออ
อืม
ถ้าว่าโอ้ข้อยบ่ไหวแล้วแหละข้อย อ่าแจ้งกลับคืนมาหายูทูบเบอร์เนาะว่าโอ้สิเอาจังใดดีถ้าว่าเฮาว่า เอ้าจังใดก็ คนผู้นี้บ่ไหวแล้วจำเป็นต้องได้แจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่น
อืม
ให้เพิ่นดำเนินการเอาไปฝากขัง อ่าคือยกตัวอย่างแบบเงินค้ำทุกอย่างอะแม่เพิ่นเป็นคนแบบว่า อ่า support เอาให้เบิด
อืมแต่ถือว่าคือทุกอย่างคือข้อยเว้า
นี่แม่น
คือว่ามันเกิดมาปุบปับกลางคืนเนาะเวลาวิกาลแล้วเราก็ต้องได้ประสานกับทางเจ้าหน้าที่
แม่น แม่นแม่น
ให้เขามาเอาไปเมี้ยนหลังจากนั้นผูกเมี้ยนแหละ ตื่นมื้ออื่นเช้าสมมุติได้สมเทียบถ้ามันเป็นไปถึงขั้นนั้น
แม่นอันนี้ก็คือการสมมุติอะไรเนาะพี่น้องถ้าว่าเฮาเอาบ่ไหว
เออแล้ว แล้วเอาไปผูกไว้นั้นมื้ออื่นเช้ามาแหละก็ประสานทางบ้านนี่ออกมาแล้วก็ประสานทางยูทูบเบอร์นี่ออกมาปรึกษาหารือทางออกแบบใดถือว่า แบบแผนทางผู้ใหญ่เพิ่นและสิให้หมอนี่ เพิ่นสิเอาไปบำบัดอิหยังเงินคำเพิ่นเป็นคนออกก็ถือว่ามอบ
แม่นแม่น
แล้วก็เฮ็ดหนังสือคักแน่
แม่นแหละ
จากบ้านเช่นทับจากกลุ่ม
อืมๆๆ
ผ่านตำรวจแล้วจะไปผากซั่นเขาบ่เอาได
บ่เอาบ่ถ้าว่าเฮา
แม่น
ว้ายมันมันสิจับ
ถ้าว่าเฮาจับไปแล้วไปฝากบ่เอาเนาะ
บ่ได้เขาบ่เอาคนบ่มี
บ่ได้แหล้วเนาะ
เออ
หัวตีนไปนอนไผสิรับผิดชอบกับมัน
ถ้ายกตัวอย่างว่าเป็นหยังมาจัก สิเอิ้นไผมาเอาเนาะ
อืมเว้าขึ้นให้เอาไปแล้ว
พ่อแม่ต้องได้
เออ
มันตายเด้ล่ะ
แม่นแม่น
ไผสิเป็นคนเอาไป
พ่อแม่
ไผจะเอาเป็น
ผากเนาะ
ต้องได้เซ็นได
คนไปน่ะเออๆๆ
มันได้เซ็นมอบเซ็นรับมีเว้าง่ายๆมันมีความรับผิดชอบจากผู้ใหญ่สั้นทุกคนนี่เขาเอาเอาไปผากพุ่นเบิดพอหนึ่งมาผากนี่
อืม
คันว่าเอิ้นเอิ้นผู้ปกครองถึงบ่แม่นพ่อแม่นแม่ก็อย่าคือว่าผู้นั้นน่ะมีสิทธิ์
อือๆๆ
ที่จะหนึ่งมาเงินค้ำเนาะส่งเงินแล้วแม่นผู้นั้น
แม่นแม่น แม่น
เป็นผู้เซ็นรับเซ็นมอบให้
แม่นแม่น
และก็ให้ทางบ้านรับรู้เพอบุคคลนี้ถึงสิบ่มีสำมะโนตัวเลขในบ้านก็อย่า
แต่ว่ามันเป็นคนในหมู่บ้านเนาะ
คืออยู่ในพื้นที่อันนี้และมันอยู่ในความรับผิดชอบเขตของบ้าน
แม่นแม่นแม่น
ต้องบ้านรับรู้นำนะ มันเป็นอย่างนั้น